อันดับแรกให้กดสร้างโปรเจกต์นะครับผม อันดับสองให้กดรูปภาพที่เราไปตัดพื้นหลังมาแล้วนะครับ กดมาเลยครับ นี่นะครับ ต่อมาเราก็กดทำซ้ำหนึ่ง layer นะครับผม กดมาเลยครับ แล้วก็กดไปอีกนะครับทำซ้ำหนึ่ง layer ครับ อ่า ต่อไปนี้กดเอฟเฟกครับ กดเพิ่มเอฟเฟกนะครับ นี่ครับ กดไอ้ขอบไฟฟ้าครับ อันแรกนี่จะปรับตามผมก็ได้นะครับ ผมจะปรับยี่สิบครับผม ส่วนความหนานะครับผม ความหนาผมจะปรับแค่เก้าร้อยพอนะครับ อ่า รายละเอียดผมจะปรับเป็น สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผม อ่า ปรับไปเลยครับ ปรับตามผมก็ได้นะครับผม อืม ทำให้เพี้ยนผมจะปรับเป็น เจ็ดสิบ นะครับ ปรับไปเลยครับผม อ่า ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำให้มันเคลื่อนไหวนะครับผม กดไปที่ซีดนะครับ กดมาร์คครับ แล้วก็ดึงไปไว้ด้านหน้าครับ แล้วก็กดมาร์คนะครับ ปรับไปที่สี่หรือสามก็ได้นะครับผม แล้วแต่คนชอบนะครับ ปรับไปด้านหลังครับ ปรับสีครับผม เอาสีตามใจชอบเลยครับ ชอบเป็นสีแดงเนาะ นี่ครับได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันเลยนะครับ